ทั้งพลังประชารัฐและรวมไทยเนี่ยนะฮะ สร้างชาติเนี่ย สุดท้ายปลายทางในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองนะคนที่เสนอให้ทั้งธรรมนัสและเสนอให้เสหิมาลัยเนี่ย มาอยู่ที่ภาคเหนือก็มีเป้าหมายต้องการให้ทั้งสองคนนั้นทำการเจรจากันในปลายยกฮะซึ่งแน่นอนเดี๋ยวจะมีเกมที่เกิดขึ้น ใจเย็นๆฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นเพียงข้อตกลงที่จะให้ พลเอกประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับถ้ามีเสียงข้างมากนะครับอย่างไรก็ตามคนที่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีมากที่สุดหนีไม่พ้นพลเอกประยุทธ์นะส่วนพลเอกประวิตรนั้นก็คงจะเหนื่อยเดินก็ยังลำบากเลย นะครับนั่นหมายความว่าแม่ทัพทั้งสองคนที่กำลังขัดแย้งกันอยู่ ลองพิจารณาและตัดสินใจให้ดี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่อง การใช้หาเสียงในช่วงนี้นะก็ธรรมนัสโวยวาย ปรากฏว่ามีการเคลื่อนไหวของทหาร ในพื้นที่จังหวัดพะเยา นะครับโดยมีสส ของพรรค หนึ่งนะซึ่งอยู่กับฝั่ง เสหิมาลัยมีการเคลื่อนไหวโดยมีทหารเข้าไปเกี่ยวข้องไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะการโวยวายบน Facebook ของธรรมนัสพรหมเผ่าก่อน แล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ว่า พรเลิศพรอันใดเลิศพรใดประเสริฐแต่มีอยู่ทั่วไป มีอยู่พูดอยู่แล้วในลมฟ้าอากาศเนี่ย มีอยู่ทั่วไปแหละเพราะทุกคนก็อวยพรกันไปกันมาพระก็สวดทุกวัน เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆอยู่ในบรรยากาศนี่แหละถ้าเราทำตัวทำใจให้พร้อมจะรับสิ่งดีๆเหล่านี้ก็เข้าอยู่ที่ตัวเรา นะเว้นแต่ว่าเราจะรับสิ่งไม่ดีเข้ามาเข้ากับตัวนั้นทุกคนก็พร้อมที่จะมีโชคมี ประสบความสำเร็จทุกคนอยู่แล้ว นะ อย่างไรก็ตามที่ถ้าทำไม่ดีจริงปรารถนาไม่ดีก็ไม่ได้รับพรเหล่านี้ที่ เรามีโอกาสมากมายในการที่ดำรงชีวิตต่อไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้ก็มีหลายคนมาพูดใช่ไหมนักธุรกิจอะไรต่างๆก็ผมก็ดูแล้วกันแต่ในเรื่องนะผมคงไม่ต้องพูดว่าเรื่องอะไรแล้วเนาะ นักธุรกิจต่างๆก็มาพูดเรื่องโน้นเรื่องนี้แต่ผมเห็นนักการเมืองก็มาพูดประชาชนทั่วไปก็พูดคือ แต่คนทำมันก็ต้องเป็นผมแล้วมั้งนะทุกคนก็พูดกัน อันนี้ถ้าผมมีโอกาสทำผมก็ทำให้มันดีขึ้นและรับฟังต่างๆข้อพิจารณาต่างๆที่ทุกคนพูดมาอะไรมาบางอย่างมันก็ดีบางอย่างมันก็ไม่ใช่บางอย่างมันก็ไม่ได้ใช่ไหม ถ้ามันเสียหายก็เป็นเชื่อว่า ผมไม่ทำนะก็แล้วแต่สุดแล้วแต่ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ ผลจากการกระทำเหล่านี้ใครเป็นผู้รับผิดชอบก็ต้องเป็นประชาชนนั่นแหละก็ต้องระวังกันแล้วกันนะ ก็ผมไม่ไปอะไรกับใครทั้งสิ้น ก็ขอให้ ปีใหม่ปีนี้วันสงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ บางอย่างต้องทำเองบางอย่าง ต้องทำด้วยบางอย่างขอพรได้ขอพระได้แต่หลายอย่างต้องทำเอง นะที่จะจับต้องได้นะครับอันนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัย นึกถึงเห็นใจข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามถนนหนทางบ้างเขาก็ไม่ได้กลับบ้านเหมือนกัน นะทหารอีก 40,000 คน 3-4 หมื่นคนอยู่ชายแดนทั้งหมดไม่ได้กลับบ้าน นึกถึงเขาบ้างนะถ้าเราไม่มีทหารจะอยู่กันยังไง นะวันนี้ข้างในปลอดภัยได้อยู่กันได้ทุกวันเนี่ยมีปัญหาความขัดแย้งอยู่ได้บ้าง ไม่ขัดแย้งบ้างอ่ะ เพราะเขาปกป้องชายแดนให้เราจังไงแล้วก็ใครล่ะก็ลูกหลานเราทั้งนั้นแหละ นะส่วนหนึ่งก็เป็นทหารที่เกณฑ์มา เป็นพลทหารเป็นนายสิบเป็นนายทหาร นะก็นึกถึงเขาบ้างแล้วกันนะก็ถ้าเราไม่นึกถึงกันไม่มีกำลังใจให้กันแล้วมันความสามัคคีมันก็ไม่เกิดเมื่อไม่เกิดมันก็อะไรก็ไม่สำเร็จ บ้านเมืองก็ปลอดภัยไม่ปลอดภัยนึกออกไหม
คงยังไม่มีใครรับอาหารผมฮะ
โอ้โห ประมาณว่าถ้าเป็นประวิตรนี่ไม่มีใครรัฐประหารแน่
ไม่มีนะครับ
เออ
ว่าเป็นเรื่องจริงอ่ะที่ผมก็ท่านนายกอยากอยู่ในพรรคพลังประชารัฐไหม
อืม อืม
ถ้าจะเป็นนายกก็ถ้าอยากเป็นหัวหน้าพรรคก็เป็นแต่ผมขอเป็นหัวที่ปรึกษาประธานที่ปรึกษา
อืม อืม
แล้วท่านนายกก็หายไปแล้วก็บอกว่าผมไปอยู่พรรคใหม่ดีกว่า
หมายความว่า ท่านเนี่ยเปิดทางให้
ใช่
พลเอกประยุทธ์แล้ว
เปิดทางให้ว่าท่านนายกเองก็อยากที่จะทำงานให้กับประชาชน
อืม
ผมก็อยากทำงานให้กับประชาชน
อืม
ผมมีนโยบายอย่างท่านนายกก็มีนโยบายอย่างหนึ่งมันก็แล้วแต่
อืม อืม
ท่านอาจจะเห็นว่าผมนโยบายผมใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยท่านก็ไปทำนโยบายของท่านเอง
อืม อืม
ก็ไม่เป็นไร
เพราะฉะนั้นเราไม่ถามกัน
ไม่ถาม
ในทางการเมือง
ไม่ถาม
เมื่อท่านบอกว่าจะไปพรรคอื่นก็
ในทางการเมือง ว่าไปก็ไปเขาผมก็ไม่ว่าอะไร
ไม่เคยตื้อไม่เคยอะไรเลยใช่ไหม
ไม่เคยฮะไม่เคย แหมผม ก็ความจริงใน พรรคการเมืองนะครับมันก็มีความ
อืม
ที่ไม่นั่นกันนะครับมันก็มีบ้างนะครับแต่ว่าในเรื่องของ จะเกลียดเกิดกันเนี่ยผมว่าไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีครับถามว่าทุกคนก็นับถือของท่านนายกหมดทุกคนนะครับ
คือการเมืองมันปกติ เพราะฉะนั้นที่ท่านใช้คำว่า3 ป.ทางการเมืองมันจบไปแล้วก็คืออันนี้
ฮะ
ก็ท่านก็ไปพรรคการเมืองของท่าน
ใช่
ผมก็อยู่พรรคของผม
แต่คงพักไม่ได้แล้วครับ เพราะมีผู้นำทั้งท้องถิ่นท้องที่ ตั้งแต่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่ เขต 3 มารอพบที่บ้านผู้นำทั้งหลายเกิดความวิตกกังวลในความปลอดภัยหลังที่ถูกเรียกเข้าไปบ้านใหญ่เจลิดขาใหญ่อำเภอปง พะเยา ซึ่งเป็นพี่สาวผู้สมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพะเยา เขต 3 ของพรรคหนึ่ง ที่ตอนนี้ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลกลาง ผู้นำท้องถิ่นท้องที่เล่าให้ฟังว่าพอไปถึงบ้านเจลิศก็มีกองกำลังทหารเกือบ1หมวดพกอาวุธปืนสั้น ภายใต้การควบคุมของสทนลูกน้องสทนอกราชการคนดัง และข่มขู่ว่าจะจัดการกับผู้นำขั้นเด็ดขาดหากไม่ช่วยผู้สมัครรายนี้ จะเริ่มปฏิบัติการโดยใช้กองกำลังทหารค้นบ้านผู้นำทุกรายที่เห็นต่าง ร้อยเอกธรรมนัสโพสต์อีกว่าพี่น้องทหารทั้งหลายตนเองจบการศึกษามาจากโรงเรียนนายร้อยจปรชีวิตผ่านอะไรมามากมาย พี่น้องอย่าเอาอนาคตการเป็นชายชาติมาทิ้งที่พะเยาเลย การที่พี่น้องทหารเข้ามาในพื้นที่บ้านเกิดตนเอง และมาข่มขู่พี่น้องชาวพะเยามันมากไปแล้วจะไม่ยอมปล่อยให้พวกคุณทำอย่างนี้อีกแน่นอน ฉะนั้นพี่น้องทหารทั้งหลายรีบกลับกรมกองต้นสังกัดด่วนก่อนที่อนาคตรับราชการจะหมดไป ตนเองมีรายชื่อและต้นสังกัดหมดแล้วและวันนี้สั่งให้แนวร่วมภาคประชาชนเก็บข้อมูลหลักฐานเพื่อจะทำรายงานเสนอผู้บังคับบัญชาของท่านลำดับชั้นต่อไปผมให้โอกาสพี่น้องทหารทั้งหลายนะครับแต่หากไม่เชื่อคำแนะนำผมก็อย่ามาโทษกันภายหลังครับ พวกเราคนพะเยา จะไม่ยอมให้ไอ้อีผู้ใดชักศึกเข้าบ้าน แต่คงพักไม่ได้แล้วครับ เพราะมีผู้นำทั้งท้องถิ่นท้องที่ตั้งแต่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เขต 3มารอพบที่บ้านผู้นำทั้งหลายเกิดความวิตกกังวลในความปลอดภัยหลังที่ถูกเรียกเข้าไปบ้านใหญ่เจลิศขาใหญ่อำเภอปง พะเยาซึ่งเป็นพี่สาวผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพะเยาเขต 3ของพรรคหนึ่งที่ตอนนี้ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลกลาง ผู้นำท้องถิ่นท้องที่เล่าให้ฟังว่าพอไปถึงบ้านเจลิศก็มีกองกำลังทหารเกือบ1หมวดพกอาวุธปืนสั้น ภายใต้การควบคุมของสทนลูกน้องสทนอกราชการคนดัง และข่มขู่ว่าจะจัดการกับผู้นำขั้นเด็ดขาดหากไม่ช่วยผู้สมัครรายนี้ จะเริ่มปฏิบัติการโดยใช้กองกำลังทหารค้นบ้านผู้นำทุกรายที่เห็นต่าง ร้อยเอกธรรมนัสโพสต์อีกว่าพี่น้องทหารทั้งหลายตนเองจบการศึกษามาจากโรงเรียนนายร้อยจปรชีวิตผ่านอะไรมามากมาย พี่น้องอย่าเอาอนาคตการเป็นชายชาติมาทิ้งที่พะเยาเลย การที่พี่น้องทหารเข้ามาในพื้นที่บ้านเกิดตนเอง และมาข่มขู่พี่น้องชาวพะเยามันมากไปแล้วจะไม่ยอมปล่อยให้พวกคุณทำอย่างนี้อีกแน่นอน ฉะนั้นพี่น้องทหารทั้งหลายรีบกลับกรมกองต้นสังกัดด่วนก่อนที่อนาคตรับราชการจะหมดไป ตนเองมีรายชื่อและต้นสังกัดหมดแล้วและวันนี้สั่งให้แนวร่วมภาคประชาชนเก็บข้อมูลหลักฐานเพื่อจะทำรายงานเสนอผู้บังคับบัญชาของท่านลำดับชั้นต่อไปผมให้โอกาสพี่น้องทหารทั้งหลายนะครับแต่หากไม่เชื่อคำแนะนำผมก็อย่ามาโทษกันภายหลังครับ พวกเราคนพะเยา จะไม่ยอมให้ไอ้อีผู้ใดชักศึกเข้าบ้าน
เสหิมาลัยก็ปฏิเสธว่าไม่คิด ทำอะไรโง่ๆนะครับไม่เกี่ยวข้องกับการนำทหารไปทำการข่มขู่นักการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดพะเยา นะครับเผยธรรมนัสส่งข้อความไลน์มาด่าแต่ปฏิเสธไปแล้วพร้อมยุให้ไปแจ้งความ ยันพรรครวมไทยสร้างชาติภาคเหนือกระแสดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดร.หิมาลัยผิวพันธ์ผู้ประสานงานพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับได้สัมภาษณ์กรณีธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาและก็เป็นประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้งภาคเหนือของพลังประชารัฐได้โพสต์ Facebook ส่วนตัว นะครับซึ่งก็มีข้อความที่น่าสนใจดร.หิมาลัยบอกว่าวันที่ 11 เมษายนตนเองก็ได้ข้อความไลน์จาก ร้อยเอกธรรมนัสส่งมาก็ได้ปฏิเสธไปว่าไม่เคยทำนะฮะและแจ้งไปว่าหากเกิดเหตุการณ์แบบนั้นก็ให้ไปแจ้งความ เพราะตนเองไม่คิดจะทำอะไรโง่ๆแบบนั้นอยู่แล้วแม้ว่าครั้งก่อนจะเคยมีคน เคยใช้วิธีนี้มาก่อนก็ตาม นะครับ ดร.หิมาลัยบอกว่าเวลานี้กระแสพรรครวมไทยสร้างชาติในภาคเหนือเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็มีข่าวปล่อยออกมาทำลายมากขึ้นเช่นกัน ผมก็ไม่เข้าใจทำไมต้องทำแบบนั้นนะฮะผู้สมัครสสของเรายังคงเดินหน้าหาเสียง ในพื้นที่ตามปกตินะครับส่วนกรณีที่มีการโพสต์ ผมปฏิเสธเพราะ ไม่เคยใช้วิธีการหาเสียงโง่ๆแบบนี้แน่นอนฮะดร.หิมาลัยได้มีการพูดแบบนั้น ในเชิงงานสังเคราะห์ฮะ ทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ นะทั้งพรรคพลังประชารัฐ จริงๆก็อย่างที่พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรบอกนะฮะเป็นพรรคพี่พรรคน้อง มีการวางข้อตกลงกันแล้วว่าถ้าใครเสียงข้างมาก ก็จะให้คนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรเสียงข้างมากก็ให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าพลเอกประยุทธ์มีเสียงข้างมากก็ให้เป็นพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับนั่นหมายความว่าไม่ต้องบอกก็รู้ว่าสองพรรคนี้รวมกัน นะฮะยังไงก็มีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งหลัก ผมเรียนหุ้นส่วนก่อนนะ หลักนี้เรียกว่าแยกกันอยู่รวมกันตี นะครับซึ่งมีเป้าหมายเดียวฮะทั้ง ตัวแทนแม่ทัพทั้งสองฝ่าย ทั้งธรรมนัสพรหมเผ่าฮะซึ่งผมเป็นคนเสนอนะที่พวกเราคนได้ยินว่าจะต้องเอาธรรมนัสกลับมา และ พรรครวมไทยนะผมก็เสนอนะว่าต้องเนี่ยดร.หิมาลัยฮะเสหิมาลัยเนี่ยต้องมา ซึ่งตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็มากันแล้ว ทำไมต้องเอาสองคนนี้มาอยู่ภาคเหนือ นะสองคนนี้ใจถึงนักเลงเหมือนกันนะมีกลยุทธ์เด็ดพรายที่แตกต่างกันที่สำคัญเป็นเพื่อน นะนักเรียนเตรียมทหารเพื่อนนักเรียนนายร้อย ถึงแม้ว่าธรรมนัสจะเป็นรัฐมนตรีแล้วแต่เสหิมาลัยยังไม่ได้เป็น นะครับเพราะติดเกี่ยวกับเคยต้องคดีมาก่อนก็ใกล้จะหมดแล้วก็ใกล้จะมีคุณสมบัติที่สามารถเป็นรัฐมนตรีได้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองเป็นกลยุทธ์การหาเสียงก็มีชั้นเชิงของแต่ละฝ่ายนะครับเพราะว่าอะไรที่พะเยาก็เป็นเขตพื้นที่ของธรรมนัสพรหมเผ่าถ้าธรรมนัสสอบตก ก็เจ๊งฮะ <laughs> เจ๊งทั้งพลังประชารัฐ ทำให้เขาจำเป็นต้องโวยวาย นะฮะเพราะบ้านธรรมนัสเองยังสอบตกไม่ต้องถามจังหวัดอื่นจะรอดหรือไม่ นะครับตอนนี้มันคงเป็นเกมการเมืองเท่านั้นแหละ นะธรรมนัสก็ต้องการที่จะปกป้องพื้นที่ของตนเองฮะเสหิมาลัยก็บอกไม่โง่หรอกจะทำแบบนั้นนะแน่จริงก็ไปแจ้งความดำเนินคดีเลยซึ่งจนถึงขณะนี้ที่ผมทำคลิปก็ไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีใดๆแต่ผมเรียนนะทั้งพลังประชารัฐและรวมไทยเนี่ยนะฮะ สร้างชาติเนี่ย สุดท้ายปลายทางในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองนะคนที่เสนอให้ทั้งธรรมนัส และเสนอให้เสหิมาลัยเนี่ย มาอยู่ที่ภาคเหนือก็มีเป้าหมายต้องการให้ทั้งสองคนนั้นทำการเจรจากันในปลายยกฮะซึ่งแน่นอนเดี๋ยวจะมีเกมที่เกิดขึ้น ใจเย็นๆฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นเพียงข้อตกลงที่จะให้ พลเอกประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับถ้ามีเสียงข้างมากนะครับอย่างไรก็ตามคนที่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีมากที่สุดหนีไม่พ้นพลเอกประยุทธ์นะส่วนพลเอกประวิตรนั้นก็คงจะเหนื่อยเดินก็ยังลำบากเลย นะครับนั่นหมายความว่าแม่ทัพทั้งสองคนที่กำลังขัดแย้งกันอยู่ ลองพิจารณาและตัดสินใจให้ดีการเมืองมันลึกลับสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายในกลมีลวงในลวงมีจริงในจริงกลายเป็นอุบายนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้อง บทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต ต้องมีความหมาย ไม่ได้มาต่อสู้ หรือเรียกร้องสิ่งใด แค่เพียงหวังในใจ อยากเห็นคนไทยรักกัน จึงขอเป็นต้นกล้า บนพื้นดินแตกระแหง ท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็นผู้แบ่งปัน เพื่อรักยังคงอยู่ เราจึงมารวมกัน มือจับมือประสานใจเกี่ยวร้อยดวงใจ จะหักฐานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทย ผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้นหัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสี แห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย